สวัสดีค่ะ รถกระบะมือสองมาให้ชมอีกแล้วนะคะ คันนี้นะคะเป็น Mazda Fighter ค่ะ Mazda Fighter 4 Wheel ด้วยนะคะ รถยนต์ปี 2000 ค่ะ ตัวท็อปมี Airbag มี ABS นะคะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี เทอร์โบอินเตอร์ พวงมาลัย power กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ ทรงสวยพร้อมลุยนะคะ สีสันรอบคันโดยรวมยังดูดีค่ะ ภาษีพรบปี 66 เล่มเอกสารชุดโอนแบบครบเลยนะคะ ราคา 143,000 บาท ซื้อไปพร้อมใช้พร้อมลุยกันได้เลยค่ะทุกท่าน 4 Wheel นะคะคันนี้ Mazda 4 Wheel นะคะ Mazda Fighter สนใจติดต่อดูรถทดลองขับก่อนได้ค่ะ มีเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ ติดต่อนัดหมายเจรจากันได้โดยตรงค่ะ นัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางไปดูไปทดลองขับนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเอง ในวันนี้แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ